ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็ผู้ปกครองทุกท่าน มาเจอกันนะคะในหน่วยที่มีชื่อว่า ฤดูกาลหรรษาค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาดูกันนะคะว่าสาระที่ควรรู้ในหน่วย ฤดูกาลหรรษา มีอะไรกันบ้างนะคะเด็กๆ นั่นก็คือ ความหมายของฤดูกาล ชื่อฤดูกาล การแต่งกาย การปฏิบัติตน และก็ประโยชน์และโทษค่ะเด็กๆ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาท่องกันเลยค่ะเด็กๆ ฤดูกาลในเมืองไทย แบ่งออกได้3ฤดู ร้อนฝนหนาวหนูรู้ แต่ละฤดูไม่เหมือนกัน หน้าร้อนแดดร้อนจัด และอึดอัดไม่สุขสันต์ หน้าฝนสดชื่นพลัน หน้าหนาวนั้นฉันชอบใจ เก่งจังเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูความหมายของฤดูกาลกันนะคะเด็กๆ ฤดูกาลก็คือเวลาในแต่ละปีที่แบ่งตามสภาพอากาศนั่นเองค่ะเด็กๆ และเด็กๆทราบหรือไม่คะว่าฤดูกาลเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้คุณครูมีภาพจำลองนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เกิดจากการที่โลกของเรานี่แหละโคจรรอบดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะเด็กๆ ดังนั้นจึงทำให้แต่ละช่วงของปี ได้รับแสงแดดเนี่ยไม่เท่ากัน จึงเกิดเป็นฤดูกาลต่างๆขึ้นค่ะเด็กๆ เอ๊ะ มีใครทราบบ้างนะว่าประเทศไทยของเราเนี่ย มีกี่ฤดูและก็ฤดูอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะเด็กๆ มีทั้งหมดนะคะ3ฤดู เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แต่ละฤดูเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ และก็การแต่งกายของแต่ละฤดูค่ะ ฤดูร้อน ฤดูร้อนนะคะเด็กๆ จะร้อนนะคะ นานอยู่3เดือนค่ะ และจะร้อนที่สุดนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนค่ะเด็กๆ การแต่งกายนะคะ เด็กๆเนี่ยต้องสวมเสื้อผ้านะคะ ที่สบายๆ ไม่อึดอัดค่ะ และก็ พกแว่นค่ะ แว่นกันแดดนะคะ แล้วก็อย่าลืมพกหมวกนะคะ ฤดูฝน ฤดูฝนนะคะ จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนตุลาคมค่ะเด็กๆ การแต่งกายนะคะ ถ้าเด็กๆเนี่ยจะต้องออกจากบ้าน เด็กๆก็ต้องมีเสื้อกันฝนนะคะเด็กๆ ถ้าเกิดเด็กๆเนี่ยไม่มีเสื้อกันฝน เด็กๆก็ต้อง พกร่มนะคะ เพื่อป้องกันฝนค่ะเด็กๆ ฤดูหนาว ว้าว หิมะตก แต่ในประเทศไทยของเรานะคะเด็กๆ ไม่มีแบบนี้นะคะ และจะมีหมอกนะคะ เกิดขึ้นในตอนเช้า ในพื้นที่ในประเทศไทยของเราค่ะเด็กๆ การแต่งกายนะคะ ต้องสวมเสื้อผ้าที่หนาๆค่ะ เพื่อร่างกายของเรานะคะเกิดความอบอุ่นค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้กันนะคะ ในเรื่องของการปฏิบัติตนกันในแต่ละฤดูนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยควรปฏิบัติตนอย่างไรกับคุณครูนิวค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนกันในเรื่องการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับฤดูกาล เรามาดูกันนะคะ ว่าเราต้องปฏิบัติตนอย่างไรกันบ้าง ฤดูร้อนเป็นฤดูที่ร้อนอบอ้าว เด็กๆต้องเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่หนามากและระบายอากาศได้ดี นอกจากอากาศที่ร้อนอบอ้าวแล้ว แสงแดดจัดๆอาจทำให้เด็กๆแสบตาหรือปวดหัวได้นะคะ ทุกครั้งที่เด็กๆจำเป็นต้องออกไปข้างนอก เด็กๆก็ต้องเตรียมแว่นกันแดด หมวก หรือร่มไปด้วยนะคะ และที่สำคัญเด็กๆต้องหมั่นดื่มน้ำบ่อยๆ เพื่อไม่ให้ร่างกายขาดน้ำหรือเกิดกระหายน้ำได้นั่นเองค่ะเด็กๆ ฤดูฝนเป็นฤดูที่เปียกแฉะและเต็มไปด้วยน้ำ เวลาฝนตกเด็กๆต้องรีบเข้าไปหลบฝนในบ้านนะคะ และเด็กๆก็ห้ามหลบฝนใต้ต้นไม้เด็ดขาด เพราะจะเป็นอันตรายได้ แต่เอ๊ะคุณครูเคยเห็นนะคะ เวลาฝนตกเด็กๆชอบเล่นโทรศัพท์หรือดูโทรทัศน์ ห้ามเลยนะคะเด็กๆ เพราะไม่อย่างนั้นโทรทัศน์หรือโทรศัพท์เด็กๆอาจจะเสียได้ ทุกครั้งที่เด็กๆจำเป็นต้องออกไปข้างนอก เด็กๆก็ต้องใส่เสื้อกันฝน หรือพกร่มไปด้วยนะคะ และมีอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือรองเท้าบูท เด็กๆต้องใส่นะคะ เพื่อไม่ให้ น้ำกัดเท้าหรือแมลงมากัดมาต่อยเท้าเรานั่นเองค่ะ คุณครูเตือนไว้หน่อยนะคะ เด็กๆต้องห้ามตากฝนนะคะ เพราะจะไม่สบายได้ค่ะ ฤดูหนาว เป็นฤดูที่มีอากาศเย็นกว่าฤดูอื่นๆนะคะ เด็กๆต้องเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่หนาๆ เช่น เสื้อกันหนาว กางเกงขายาว ถุงมือ ถุงเท้า หรือจะใส่หมวกและผ้าพันคอด้วยก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันอากาศที่หนาวเย็น นอกจากนั้นเด็กๆก็สามารถนั่งผิงไฟและออกกำลังกาย เพื่อทำให้ร่างกาย อบอุ่นนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปไปพบกันกับครูออมนะคะเด็กๆ ในเรื่อง โทษและประโยชน์ของฤดูกาลกันค่ะ
ประโยชน์และโทษของฤดูกาล เรามาเรียนรู้ประโยชน์และโทษของฤดูร้อนกันก่อนเลยนะคะ ประโยชน์ของฤดูร้อนจะช่วยให้ผ้าที่เราตากเนี่ยค่ะแห้งไวนะคะทำให้เรารับวิตามินดี จากแสงแดดและก็ช่วยต้านทานการเป็นหวัดและก็อาการปวดตามข้อได้นะคะ ต่อไปโทษของฤดูร้อน ในช่วงฤดูร้อนนะคะจะเกิดอาการเพลียแดดเกิดจากการที่เราเผชิญกับอากาศร้อนประมาณ 40-45 องศาเซลเซียสเป็นเวลานาน จึงทำให้เราเกิดอาการเพลียแดดได้ มีผดผื่นขึ้นตามตัวนะคะเกิดจากอากาศที่ร้อนทำให้ผิวหนังเราเนี่ยค่ะอุดตัน จึงทำให้เกิดผื่นคันที่มีลักษณะบวมแดงมักเกิดในบริเวณข้อพับและก็ขาหนีบนะคะ ต่อไปเป็นประโยชน์ของฤดูฝนนะคะในช่วงฤดูฝนทำให้พืชผลเจริญงอกงามและช่วยขจัดสิ่งสกปรกและก็ฝุ่นละอองภายในอากาศนะคะ ต่อไปโทษของฤดูฝน ในช่วงฤดูฝนนะคะทำให้เป็นโรคตาแดงได้เกิดจากน้ำที่มันสกปรกกระเด็นเข้าตาทำให้ได้รับเชื้อไวรัส และก็เกิดเป็นโรคตาแดงได้นะคะ และก็ในช่วงเวลาฝนตก เราก็ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสอุปกรณ์ไฟฟ้า อาจทำให้ไฟฟ้าเนี่ยดูดได้นะคะในช่วงฝนตก ประโยชน์ของฤดูหนาว ทำให้เรานอนหลับสบาย มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และก็ทำให้ดอกไม้เนี่ยค่ะปริบานสวยงามด้วยนะคะในช่วงฤดูหนาว โทษของฤดูหนาวทำให้เราเป็นหวัดน้ำมูกไหลหรือเป็นไข้ได้นะคะเพราะฉะนั้นทั้ง3ฤดูเด็กๆก็ควรหมั่นดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ
ไปนะคะ ก็เป็นใบงานนะคะในหน่วยของฤดูกาลหรรษา ระดับชั้นเตรียมปฐมวัย ระบายสีภาพร่มค่ะ แล้วก็เกมการศึกษา โยงเส้นจับคู่ภาพสีที่เหมือนกันนะคะเด็กๆ ระดับชั้นประถมวัย ระบายสีภาพก้อนเมฆค่ะ เกมการศึกษานะคะ โยงเส้นหยดน้ำให้ตรงกับสีที่อยู่ในแก้วค่ะเด็กๆทำมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะเด็กๆ ทางคุณครูทุกท่านมีความห่วงใยก่อนออกจากบ้านนะคะ เด็กๆต้องสวมแมสค่ะ แล้วก็นะคะหมั่นล้างมือนะคะเด็กๆกับแอลกอฮอล์ค่ะ ให้เป็นประจำนะคะ เพื่อป้องกันโควิด -19 ค่ะเด็กๆ ก่อนจะจบหน่วยฤดูกาลหรรษานะคะเด็กๆ คุณครูก็มีเพลงสนุกๆและก็นิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ คุณครูหวังว่านะคะในหน่วยฤดูกาลหรรษาคงจะเป็นประโยชน์ นะคะเด็กๆเพื่อจะให้เด็กๆเนี่ยได้นำไปนะคะปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ